ครับสวัสดีครับประมุข วิจิตรนะครับ ตอนนี้ยังเป็นวิศวกรอยู่ที่รัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งนะครับ เข้าสู่ธุรกิจประกันจากการที่สนใจเรื่องการวางแผนการเงินนะครับให้กับตัวเองและก็ครอบครัวนะครับ ก็เลยได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ใน Allianz อยุธยานะครับ โดยที่ Allianz อยุธยาเนี่ยก็มีระบบการเรียนรู้ในการสอนเราที่ดีมากนะครับ ทั้งระบบออฟไลน์แล้วก็ระบบออนไลน์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากที่เรียนรู้แล้วเนี่ยก็พบว่าโอ้โหมันมีความรู้อะไรอีกหลายอย่างมากที่คิดว่าคนข้างนอกเนี่ยน่าจะยังไม่รู้ ก็ทำให้ผมได้เริ่มเห็นโอกาสในการที่จะทำธุรกิจตรงนี้นะครับ ก็นำเอาความรู้ที่ได้เรียนรู้จาก Allianz อยุธยาเนี่ยไปให้คำปรึกษาไปวางแผนการเงินให้กับ ลูกค้าให้กับเพื่อนๆให้กับพี่น้องทั้งหลายนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าธุรกิจประกันเนี่ยสามารถทำเงินให้เราไม่ว่าเราจะทำงานเป็นงานประจำหรือว่าเป็นงานเสริมนะครับ แล้วนอกจากการที่เราได้ เงินตรงนี้มาแล้วเนี่ย เราก็ยังได้ส่งมอบสิ่งดีได้วางแผนให้กับลูกค้าของเราด้วยนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญเข้ามาเรียนรู้งานประกันเรียนรู้ความรู้ต่างๆที่ Allianz มีให้กับพวกเรานะครับ แล้วก็เอาไปถ่ายทอดให้กับลูกค้าของเราให้เกิดประโยชน์กับลูกค้าของเราให้สุดที่สุดครับ